ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับ สำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ของครูอิสราภรบุตรนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะการถ่ายทอดแนวคิดในงานทัศนศิลป์นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนสังเกตดูภาพตัวอย่างนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ว่า เขาใช้เทคนิค ในการถ่ายทอดนะครับ ใช้วิธีการใดใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพวาดนะครับ โดยใช้เทคนิคการวาดเส้นนะครับ แล้วก็แรงเงานะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีสำหรับครูนะครับ วิเคราะห์ว่าก็น่าจะมีดินสอ ยางลบกระดาษวาดภาพแค่นั้นนะครับนะ โดยใช้เทคนิคการวาดเส้นนะครับ และแรงเงานะครับ คราวนี้มาดูนะครับ ลักษณะการถ่ายทอดแนวคิดในงานทัศนศิลป์มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเอ่อลักษณะงานนะครับว่ามีงานรูปแบบอะไรบ้างนะครับของ เอ่อ ลักษณะงานทัศนศิลป์นะครับ อย่างที่ครูบอกไปนะครับคำว่าทัศนศิลป์นะครับ ครูเคย แนะนำไปแล้วว่ามันหมายถึงศิลปะที่เรียนรู้รับรู้ผ่านทาง สายตาใช่ไหมครับ รับรู้ผ่านทางสายตา เพราะฉะนั้น ก็จะแยกเป็นประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้นะครับลักษณะของงานนะครับ หนึ่ง การถ่ายทอดงานจิตรกรรมนะครับ จิตรกรรม จิตรกรรม สอง การถ่ายทอดงานประติมากรรมนะครับ สาม การถ่ายทอดงานสถาปัตยกรรม ที่จริงครูเคยอธิบายคร่าวๆไปแล้วนะครับ ในสามส่วนนี้นะครับ เป็นลักษณะการถ่ายทอดแนวคิดในงานทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ ในเรื่องของ การถ่ายทอดงานจิตรกรรมนะครับ สองอย่างนี้เอาไว้ชั่วโมงต่อๆไปนะครับ สำหรับประติมากรรมและสถาปัตยกรรมนะครับ มาดูนะครับคำว่าจิตรกรรมคืออะไรนะครับ การถ่ายทอดงานจิตรกรรมนะครับ หมายถึงการ วาดภาพนะครับ ระบายสีอยู่ในจิตรกรรมทั้งหมดนะครับ เป็นการถ่ายทอดความงามอารมณ์ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์ลงบนพื้นระนาบนะครับ พื้นระนาบ รองรับ ที่เป็นสองมิตินะครับ เอาง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือเอ่อ ลงบน พื้นเรียบนั่นแหละครับ อะไรก็ตามอย่างเช่นกระดาษนะครับ กระดาษ กระดานไม้นะครับ กระดานไม้ อะไรได้อีกผนังห้องนะครับ ขอโทษเขียนผิด ผนังห้อง อะไรได้อีกครับที่เป็นพื้นเรียบที่เราเคยเห็นเขา ถ่ายทอดผลงานลงไป กำแพงนะครับ นะครับ ล้วนแต่เป็นพื้นเรียบนะครับพวกนี้นะฮะ ซึ่งก็เรียกว่าการถ่ายทอดงานจิตรกรรมนะครับถ้าเราแสดงผลงานลงบนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่านอ่านต่อนะครับเช่นกระดาษผ้าใบผ้าใบด้วยนะครับผ้าใบด้วยไม้อัด นะครับหรืออื่นๆให้เป็นรูปภาพต่างๆโดยใช้เส้น รูปร่างรูปทรงสีแสงเงา เป็นต้นนะครับสิ่งพวกนี้นะครับ อ่าก็คือทัศนธาตุนั่นเองนะครับพวกเราเรียนมาแล้วนะครับใช้ทัศนธาตุมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับ อ่านต่อนะครับสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นภาพลวงตาอ่า มีความตื้นลึก นะ ระยะใกล้ไกลมองเห็นเป็นภาพสามมิติอันนี้คือมองเห็นเป็นภาพสามมิติอย่าสับสนนะครับกับตรงนี้นะครับ พื้นระนาบรองรับอาจจะเป็นแบนๆสองมิติแหละนะครับแต่การวาดภาพ นะครับด้วยเทคนิคการวาดอาจจะทำให้เป็นภาพลวงตาเหมือนมันมีความลึกได้นะครับนะมองเป็นภาพสามมิติได้ เดี๋ยวพวกเราจะได้ลองทำนะครับเดี๋ยวครูจะมี คลิปวิดีโอนะครับที่เป็นตัวอย่าง ให้ลองวาดภาพ สามมิตินะครับนะ โอเคต่อไปนะครับคราวนี้ งานจิตรกรรมนะครับคำว่าจิตรกรรมหรือการวาดภาพลงบนพื้นราบเนี่ยนะครับมันก็จะมี อยู่สอง หัวข้อหลักๆนะครับเหมือนกันนะครับแยกมาเป็นหนึ่งการวาดเส้นสองการระบายสีนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูการวาดเส้นก่อนนะครับ การวาดเส้นหรือว่า drawing นะครับคือการใช้วัสดุสำเร็จรูปที่มีปลายแหลมนะฮะอืม เช่นดินสอดำปากกาเกรยองนะครับ ขูดขีดเขียนให้เกิดเป็นรูปภาพนะครับ หรือภาพแรงเงาอ่า จะจะเป็นการใช้เส้นอย่างเดียวหรือว่าการแรงเงาก็ได้นะครับ โดยเน้นความงามของเส้น และ แสงและเงานะครับ อ่า ก็มีเส้นกับแสงเงาก็คือการวาดเส้นแล้วก็การแรงเงานั่นเองนะครับนี่คือการ drawing หรือว่าการวาดเส้นนะครับ ไปดูภาพตัวอย่างนะครับที่ใช้เทคนิคนี้นะครับคือไม่ได้ระบายสีนะครับในการ drawing ทั้งนั้นนะครับ นะ เห็นไหมครับ นี่เป็นการใช้เพียงดินสอนะครับลงน้ำหนักหนักเบาแล้วก็เพิ่มเทคนิคแสงเงาด้วยการแรงเงาลงไปนะครับ นะสวยงามนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ จะจะสังเกตเห็นแสงเงานะครับ พวกนี้แสงเงา เป็นการใช้ทัศนธาตุทั้งนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ การระบายสีนะครับนะงานจิตรกรรมในรูปแบบที่สองนะครับ การระบายสี ก็คือการลงสีป้ายสีหรือแต้มสีลงบนวัสดุรองรับที่เป็นพื้นระนาบนั่นเองเหมือนกันนะครับ แค่คราวนี้ใช้เทคนิคสีลงไปแล้วคราวนี้นะครับ นะ วัสดุอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ สิ่งที่รองรับเหมือนกันนะครับ ใช้กระดาษผ้าใบไม้อัดได้เหมือนกันนะครับกำแพงเหมือนที่ครูบอกไปเหมือนกันครับได้เหมือนกัน ด้วยอุปกรณ์การระบายสีอันนี้อุปกรณ์จะแตกต่างออกไปนะครับ ใช้พู่กันนะครับ แปรงเกรียงนะครับ เป็นต้น สร้างสรรค์เป็นภาพระบายสีที่มีความกลมกลืนของสีและแสงเงานะครับเอามาดูภาพตัวอย่างนะอันนี้คือการลงสีแทนการแรงเงาแล้วนะครับ จะเห็นว่าก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่จริงก็ สวยงามทั้งสองรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแรงเงาหรือว่าการลงสีนะครับ การระบายสี สวยงามนะครับ นี่คือการใช้เทคนิคสีนะครับ สีก็มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะได้ไปเรียนรู้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับ แต่ก็มีคำตอบไปแล้วนะฮะ <laughs> ภาพซ้ายมือนะครับ ภาพซ้ายมือ เป็นการ ใช้พู่กันนะครับ ก็คือลงสีนั่นเอง ขวามือนะครับ ก็เป็นการ drawing นะครับ หรือว่าการวาดเส้นนะครับ ลงสีหรือว่า painting นะครับ ถ้าเป็นการแรงเงาเป็นการวาดเส้นเรียกว่า drawing นะครับ โอเค คราวนี้ วันนี้ก็เรียนรู้กันเพียงเท่านี้นะครับลองสรุปนะครับ ลองสรุปว่าได้ยังไงบ้าง วันนี้เราเรียนรู้เรื่องลักษณะการถ่ายทอดนะครับ ผลงานทัศนศิลป์นะครับ ก็สรุปนะครับ ทัศนศิลป์นะครับ นี่คือหัวข้อนะครับ ก็จะมีลักษณะการถ่ายทอดออกเป็น สามรูปแบบใช่ไหมครับ หนึ่ง จิตรกรรม จิตรกรรมนะครับ สอง ประติมากรรม ใช่ไหมครับ หนึ่งนะ สอง แล้วก็สาม สถาปัตยกรรม นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วหนึ่ง ลักษณะนะครับ ก็คือจิตรกรรม จิตรกรรมแบ่งเป็นอะไรบ้างครับ จิตรกรรม นะ จิตรกรรมแบ่งเป็นสองรูปแบบคือ การวาดเส้นนะครับ และการ ระบายสี โอเคนะครับ สรุปได้ดังนี้นะครับ วันนี้ได้ไป ในเรื่องของจิตรกรรม เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องประติมากรรม แล้วก็สถาปัตยกรรมต่อไปนะครับ ส่วนงานของวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะ เดี๋ยวครูจะ พิมพ์ลงให้ในกลุ่มนะครับ ครูจะเอาตัวอย่างของ ของการวาดภาพสามมิตินะครับ ให้พวกเราได้ลองวาดเส้นนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะคงจะได้ มีความสุขกับการทำงานนะครับ สำหรับ คลิปสอนนะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีคำถามก็ถามลงในกลุ่มได้เช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ